สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านวันนี้ไม่ได้คุยหึงเนาะอันมาคุยเว้าผู้ไทยให้ฟังวันนี้ช่วงนี้ฝนตกเลยค่ะ FC ทุกท่าน ฝนตกฝนตกดูแลสุขภาพ มันเหมือนคือสิหนาวมาแล้วได้ต้น ต้นตุลาตุลาเริ่มสิหนาวแล้วถ้าบ้านป้าสกลนครเริ่มเริ่มหนาวแล้วเอยบอกนะคะ หลานสาวก็ยังอยากอยากเปิดแอร์เปิดแอร์แล้วต่อไปก็สิบ่ได้เสียเงินค่าไฟ ค่าไฟแพง ยามหนาวว่าต้องเปิดตัวอ่ะพี่เลยก็พัดลม พัดลมเปิดแอร์ให้เพิ่นเนาะยามหอนเพิ่นหอน เด็กน้อยเด็กเล็กเดี๋ยวนี้ติดแอร์ติดพัดลมได้ตื่นขึ้นมาแต่ยังน้อยๆนะป้าเลี้ยงลูกก็คือกัน เปิดพัดลมไปแล้วยายุงต่อพอปิดพัดลมเท่านั้นดุกดิกดุกดิกตื่นขึ้นมาทันทีเลยเด็กน้อยสมัยนี้นะนะทุกคนนี่ วันนี้ก็มาเว้าพื้นอ่าดินฟ้าอากาศเนาะมันจะเป็นอ่าเป็นฤดูแล้วดูแลสุขภาพจับเจอเด้อทุกคนป้าเฒ่ามาเฮ็ดงานนี่กับฝนตกคู่มือคู่มือ มันหูจักบ้องตกแต่ละฝนก็ได้ สิเลิกงานห้าโมงหกโมงทุ่มหนึ่งนี่ฝนตกแล้วตอนเช้าก็ตกเมื่อเช้านี่ก็ตกตกมาตะกี้นี่ก็ ประมาณตีสี่ตีห้าตกอ่ะ อ่าเข้างานหกโมงเช้าก็พาเดี๋ยวลุยฝนมาเฮ็ดงานจังสีละเบ้อทุกคนวันหยุดมื้อนี้เป็นวัน มหิดลเด้อค่ะ วัน มหิดลของอันคณะแพทย์ศิริราชเนาะ อัน ทุกคนก็สามารถบริจาคได้เลยค่ะศิริราชมูลนิธิ เอาเงินทั้งหมดก็ไปซอยเหลือผู้ยากไร้เนาะคนไข้ นักศึกษาแพทย์นักศึกษาพยาบาลที่ขาดแคลนทุนนะคะ มันจะมีแยก อันพ่อไปบริจาคเพิ่นสิบอกว่าสิบริจาคให้ประสงค์บริจาคให้ไผเขาสิมีบอก อ่าบางคนไม่ระบุเขาจะก็ไม่ระบุ บางคนก็บริจาคให้อ่าคนไข้ยากไร้อ่าอย่างเงี้ยนะคะ มันมีมันมีหลายหลายบริจาคหรือนักศึกษาพยาบาล นักศึกษาผู้ช่วยพยาบาลหรือนักศึกษาแพทย์มีหมดนะคะทุกคน ถ้าสมมติว่า ใครสะดวกอ่ะเชิญนะคะเด้อมาบริจาคได้ได้บุญได้กุศลค่ะ ได้บุญหลายหลาย เฮ็ดอันเฮ็ดบุญเฮ็ดทานกับอัน อันศิริราชมูลนิธิเด้อค่ะ เด้อซอยเหลือประชาชนต่อไปตามเจตนารมณ์ของ ในหลวงเฮาเนาะ อันคลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายมาเว้าพื้นดินฟ้าอากาศแล้วก็เป็นวันมหิดลพร้อม เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจนะคะกำลังใจลุงเหิมป้าเทาในการทำคลิปต่อไปนะคะ ผู้เฒ่าผู้เฒ่ามาเฮ็ด YouTube นะคะ มันจะสาในจักหน่อย เบิ่งผู้หมู่บนเฮ็ดที่หลังกะพอเดี๋ยวจวดจวดจวดไปแล้วโอ้ยดีใจนำเพิ่น เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อบ๊ายบาย